สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งของ ของใช้ชุดเครื่องนอนเนาะพี่น้อง มีที่นอน มีเบิดทุกอย่างอะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะ มื้อนี้มื้อสุดท้าย จัดอยู่ตลาดวัดศรี เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่เนาะค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งเบิดทุกอย่างเนาะค่ะ คนเขามาท่าซื้อของตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดเนาะค่ะ เขาเปิดแปดโมง ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแปดนาที อันนี้พนักงานขายเขากำลังมาค่ะ พนักงานขาย คนนี่คนที่เขาจะมาซื้อเนาะค่ะ ท่าเปิดเนาะค่ะ เปิดแปดโมงฮอดสามทุ่มเนาะค่ะ กำลังจะเปิด อืม พี่น้องเขาเปิดแล้วแปดโมง แปดโมงครึ่งแล้วพี่น้องเขาเปิดแล้ว คนทยอยเริ่มเข้าแล้วพี่น้อง บางคนเขามาแต่กรุงเทพตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเขาบอก เบิ่งคนเริ่มทยอยมาพี่น้อง ว่าแต่เปิดได้นี่พี่น้อง ของหลายแฮง คนมาซื้อหลายมื้อนี้มื้อสุดท้าย วันที่สิบสองกันยา มื้อสุดท้ายพี่น้อง อันนี้ราคาพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง มีผ้านวม มีปลอกหมอนหนุนสองชิ้น ปลอกหมอนข้างสอง อิหยัง หก เอฟ ทับหนึ่งชิ้นคือหยัง
ท็อปเปอร์
บอท็อปเปอร์นี่หก หกมั้งพี่น้อง หกฟุตหรือเปล่า ประมาณหกฟุตมั้ง
หกฟุต
หกฟุต นี่พี่น้อง เป็นตาซื้ออยู่เดะ พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท อ่า แบบหลาย อันนี้จะเป็นท็อปเปอร์ นี่พี่น้องมีแต่ลายงามๆ จะเป็นท็อปเปอร์สำหรับปูทับที่นอนซื่อๆ อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งคือกัน เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท มันคือตันทางแบบนี้ อันใดเป็นอันใด หนึ่งแถมหนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ห้าฟุต ห้าฟุต เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่ง ห้าฟุตก็มี หกฟุตก็มีพี่น้องมึง อันนี้จะเป็นท็อปเปอร์สำหรับปูทับที่นอน มีหลายแบบหลายลายพี่น้อง ของหลาย ที่นอนยางพาราก็มี เยอะแยะเบิ่งพุ่น คนกำลังเริ่มทยอยมาเพราะจะเปิด เปิดแปดโมงฮอดสามทุ่ม มื้อนี้มื้อสุดท้าย อมตะนครตลาดวัดศรี สิบสองกันยา ไปเบิ่งเนาะค่ะ มีหยังแหน่
หมอนหน่อย
อันนี้รองเท้า ร้อยเจ็ดเก้า หนึ่งแถมหนึ่ง
บอกใส่บอกอะไรวะ
อันนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งเหรอคะ หนึ่งแถมหนึ่งทั้งร้านค่ะพี่น้อง นี่ อันสวยๆ หนึ่งแถมหนึ่งหมดเลย ทั้งร้านหนึ่งแถมหนึ่ง อืม ของแบบหลาย อันนี้คืออะไรอะคะ ผ้าห่มใยไหม อันนี้เป็นผ้าห่ม ข้างในเป็นผ้าห่ม อันนั้นคือหยังเสก
หมอนผ้าห่ม
หมอนผ้าห่ม
อืม
จักบาท
หมอนตุ๊กตาหมอนผ้าห่มสามร้อยเก้าเก้า
ตุ๊กตาผ้าห่ม สามร้อยเก้าเก้า หนึ่งแถมหนึ่ง โอ้ยเสกเอาคืนให้เพื่อนแหน่ อืม เป็ดก็มี เป็ดก็มี อันนั้นก็มี อิหยังก็เอิ้นหยัง หมีภู
หมูซี่ หมูซี่
หนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยเก้าเก้า ตุ๊กตาผ้าห่ม หนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง ที่นอนเด็ก สองร้อยเก้าเก้า หนึ่งแถมหนึ่ง ที่นอนเด็ก
ให้ลูก
ศูนย์เด็กบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ศูนย์เด็ก
ให้ลูก
อนุบาล
ไปโรงเรียน
หนึ่งแถมหนึ่ง ที่นอนเด็ก หนึ่งแถมหนึ่ง อนุบาล สองร้อยเก้าเก้า อย่างงามๆ คนเริ่มทยอยมาพี่น้อง
อิหยัง เป็นหยัง
อันนี้คือผ้าห่มใยไหม
อ๋อ ที่ซื้อ
บ่แม่น อันเฮาซื้อขนห่าน อันนี้ใยไหม เดี๋ยวไปเบิ่งต่อนะคะ มีหยังแหน่ ใครอยากมาก็มาเด้อค่ะ มื้อสุดท้าย
ข้างก็มี
อืม ของหลาย หนึ่งแถมหนึ่งหมดทุกอย่าง เปิดถึงสามทุ่ม ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาได้อจ้ะ หมอนข้าง ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท หนึ่งแถมหนึ่ง หมอนหนุน ร้อยเจ็ดสิบเก้าคือกัน หนึ่งแถมหนึ่ง หมอนข้างหนึ่งแถมหนึ่ง ร้อยเจ็ดเก้า มีแต่แนวถูกๆ ตกอันละบ่ถึงร้อยอยู่ตลาดอะ ตลาด นำตลาดบ้านเราอันละร้อย อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเจ็ดเก้าพี่น้อง อืม ของหลายแรง เลือกบ่ถูกเลยว่าสิเอาหยัง ตอนแรกว่าจะมาเอาท็อปเปอร์เจ็ดร้อยเก้าสิบบ่เอาแล้ว จะมาเอาหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบครบเซต มีเบิดทุกอย่าง มีผ้านวม มีท็อปเปอร์ มีปลอกหมอน ว่าสิเอาตัวนั้นน่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งโซนอื่นเนาะ ที่นอนหกฟุตแปดนิ้ว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน นี่พี่น้อง ที่นอนหกฟุต ที่นอนหกฟุต สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หกฟุตแปดนิ้วพี่น้อง หนึ่งแถมหนึ่งเบิดทั้งร้านเลย พรมนุ่มนิ่มอยู่ไสพรมนุ่มนิ่ม อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือหยัง ผ้ากันลื่นเหรอ ผ้าเช็ดเท้าเหรอ
พรมยาง
พรมยางอาบน้ำหน้าห้องน้ำนะ
อืม
โอเค จักบาทนี่บ่เห็นมีป้ายเลย
อืม
เท่าใดน่ะ
ร้อย ร้อยเก้าเก้าก็มี ร้อยห้าเก้า
อืม พรมยาง ร้อยเก้าเก้า ร้อยห้าเก้า แบบยาว แบบยาวร้อยเก้าเก้าพี่น้อง เอาปู ยามอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำ เราก็ อั่น เหยียบมันก็ซึมมันก็บ่มื่น เออ ก็ดีอยู่เดะนี่
พรมยางสาม
พรมนุ่มนิ่มอยู่ไสนี่ อยากเห็นพรมนุ่มนิ่มน่ะแหม อันนี้ที่นอนยางพาราเทียม หนาสองนิ้วหกฟุตพี่น้อง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งคือกัน เบิ่ง แบบพับได้ พับได้ แบบใหญ่เลย หกฟุต พันหกร้อยเก้าสิบ อันนี้ผ้าปูที่นอน ชุดผ้าปูที่นอน หกฟุต สามร้อยเก้าสิบห้าบาท อันนี้งาม สไปเดอร์แมน หกคูณห้า หกฟุตคูณห้าอันนี้งามอยู่ อันนี้ห้าฟุต สามร้อยห้าสิบเก้าหนึ่งแถมหนึ่งคือกัน ห้าฟุตอันนั้นสามฟุตสองร้อยเก้าเก้า มีสามฟุตห้าฟุตหกฟุต แต่ลายงามๆ อันนี้สามฟุตครึ่ง สามสามจุดห้าสามฟุตครึ่งพี่น้อง ของหลายแฮง หนึ่งแถมหนึ่งเบิด อันนั้นปลอกหมอน อันนี้โซนผ้าปูที่นอนพี่น้องมีเบิด สามฟุตห้าฟุตหกฟุต ปลอกหมอนข้าง อันนี้ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู หนึ่งแถมหนึ่งร้อยห้าเก้าพี่น้องนี่ มันเป็นคล้ายๆผ้านาโนอะ แผ่นพื้นใหญ่อยู่เลยพี่น้อง
ใจเย็นอยู่เลย
อืม มันคล้ายๆ คล้ายๆผ้านาโน
นาโนบางเก้าเก้า
อันนี้นาโนบาง เก้าสิบเก้าบาทพี่น้องเอ้ยซื้อเบิ่ง อืม พื้นใหญ่อยู่เลยพี่น้อง ผ้านาโนอีหลีตอนแรกบ่เห็นป้าย
ใจเอ่ยจงได้หัวใจอยากจำอยากเจอใจ
อันนี้ปลอกหมอนข้างเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งคือกัน ปลอกหมอนข้าง อันนี้ผ้าห่มนาโนพี่น้องหกฟุต สามร้อยห้าสิบเก้าบาท สี่ฟุตก็มี สี่ฟุตร้อยห้าสิบเก้า ผ้าห่มนาโน พื้นใหญ่อยู่เด้ อันนี้เบาะ เบาะรองนั่ง
เอาอยู่บ่
จักบาทนี่
สามร้อยเก้าเก้า
สามร้อยเก้าเก้าเบาะรองนั่ง
เอาไปใส่ในรถ
หนึ่งแถมหนึ่งคือกัน
ใส่ในรถนั่งพิง
เอองามอยู่เด้
ใส่เอาไป สองอัน เขา
งามอยู่
เอาไปพิงเบาะ หรือว่าเอาไปใส่แบบเบาะเลยนะเขาก็ขึ้นนั่ง
มีจักสี เออสวยพี่น้องเบาะรองนั่ง สามร้อยเก้าเก้า
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งอืม ไปใส่ในรถ นั่งนุ่มๆ ร้อยเก้า ค่ะ ใส่ในเบาะ มีหลายแบบหลายลาย อันนี้เป็นเซตผ้าปูที่นอน เจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งคือกันพี่น้อง นี่มันจะเป็นแบบนี้ สินค้าตัวอย่างเขา สินค้าตัวอย่าง เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทพี่น้อง เป็นผ้าปู ผ้าปูที่นอน รัดมุมแบบดี เจ็ดร้อยเก้าเก้า ถือว่าดี แต่มันบ่มีปลอกหมอนข้าง มีปลอกหมอนหนุนแล้วก็มีผ้าปูที่นอน จักฟุตนี่ ห้าฟุต ห้าฟุต ที่นอนหกฟุต แล้วพี่น้องของที่ซื้อ ชุดท็อปเปอร์ครบเซต สอง หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็ท็อปเปอร์ธรรมดา เจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็เบาะรองนั่ง แล้วก็หมอนข้างพี่น้อง รวมทั้งหมด สองพันแปดร้อยห้าสิบแปดบาทพี่น้อง เบิดนี้ได้จักอย่าง สอง สี่ หก แปด แปดชิ้น สองพันแปด ถูกอยู่พี่น้อง สองพันแปดห้าสิบแปดบาท นี่ล่ะ ของปีใหม่กลับบ้าน กลับบ้านปีใหม่ ซื้อกลับบ้านพี่น้องมันถูก บ้านเรามันบ่ได้เดะค่ะราคานี้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ